ถ้าเป็นไซนัส ให้ใช้นิ้วแตะน้ำมันนาคทิพย์ ทาในโพรงจมูกแป๊บเดียวก็หายใจโล่งเลยค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องได้ลองทาน้ำมันนาคทิพย์
สามร้อย
ทาแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์นะคะ ต้องการนำไปทานที่บ้านก็มาติดต่อที่รถหน่วยประชาสัมพันธ์ของเรา
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
ได้เลย ขวดเดียวใช้ได้ที่บ้านเก็บไว้ได้
ดึงมา ดึงมาอีก
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเด้อไก่อหย่างคือมาเกียงค่ะเกียงแน่แต่พี่น้อง
นาน น้ำมันนาคทิพย์ ใช้แล้วดี เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะเสียงที่ท่านได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้า
หกบวกหกเป็นเท่าไหร่ ดึงมาไกลๆ
ที่นำมาเป็นยา
ดึงมาอีก
หกบวกหกเป็นสิบสองเด้
รักษาโรค วันนี้ได้มีโอกาส
อ
เอาน้ำมันนาคทิพย์ที่เป็นน้ำมันสกัดมาจาก
มา อะไรแกะดูก่อน
สมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากันฟรีๆ
มาใกล้ๆมาใกล้จะอยู่ไกลจะได้เลขอย่ามาจะได้เลขมาพี่มามาเบิ่งใกล้ๆมา
ไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้น สำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันนาคทิพย์
มาใกล้ๆเจ๊ จะได้เลขเข้ามาพี่จะอยู่ไกลมา
ใช้ทาแก้เคล็ด
มาไทยใกล้ก็ได้มา
ขัดยอก
สี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่
ฟกช้ำดำ อาการปวดเมื่อยต่างๆเช่น
ดึงมาสี่บวกสี่ดึงมา
สี่บวกสี่เป็นแปดโอ้ยพี่น้อง
ปวดหลัง ปวดเอวปวดขา
บวกเลขลบเลขเป็นมัตยาไกล
ปวดตามข้อ
บวกเลข
หน่อยตัวนี้
ปวด
ลบเลขก็ได้นะครับ
ภาคเลขก็ได้ย้ายมักซื้อเลขบ่ย้าย
ปวดเส้น ปวดกล้ามเนื้อและปวดกระดูก
ได้น้ำเขาบ่ย้ายบ้าน ถือบ่
มือบวมเท้าบวมมือชาเท้าชา
ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร
ปวดไซนัสมือ ปวดต้นคอ
ดึงมา
ไซนัส
ดึงมาอีกข้างล่างงวดที่แล้ว
ภูมิแพ้ เส้นเลือดขอดทาแล้วหายค่ะหรือว่าจะปวดตามกระดูก เจ็บกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกเป็นต้นเพราะฉะนั้นเพื่อนพ่อค้าแม่ขายบ้านใกล้เรือนเคียง
อากาศดีมั้ย
ที่อยู่ในระบบกระแสเสียงนี้มีอาการดังกล่าวขอเชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันนาคทิพย์เรามีไว้ให้ทากันฟรีๆปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมาน
เศรษฐาเป็นนายกคนที่เท่าไหร่ ดึงมา ทำดีๆตั้งใจฟัง ตื่นเต้นอยู่ ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม
ถ้ากำลังปวดอยู่อย่าไปอายนะคะ
เอาเศรษฐาได้ตั้งแล้วมั้ย
อายา
ตั้งแล้วครับ
เป็น
โร
ตั้งแล้ว
นายกแล้วอ่ะ
คาไม่หายค่ะ
ไม่ได้บังคับโดนแล้ว
มาที่หน่วยประชาสัมพันธ์นาคทิพย์เรามีให้ท่านทากันฟรีๆบาง
ปีนี้พศเท่าไหร่
หก
ดึงมา
คน
หก
ไกลๆ
นั่งแต่ลุกไม่ไหวนั่งก็โอยลุกก็โอย
หกหกไม่ไหว เศรษไอ้ปีนี้เห็นบ่
มีกรรมไม่เข้าเท้าเหยียดไม่ออกปวดตามข้อ
มักซื้อเลขบ่ มักซื้อเลขก็ขอเอาเขาจะสอนเลขให้เด้อ
ปวดต้นคอกำลังปวดอยู่เชิญแวะมาทาน้ำมันนาคทิพย์
เบิ่งดวงแล้วปั๊บสอนเลขให้รถ ผู้ใดเบิ่งผู้นั้นได้เลขผู้เบิ่งดวงผู้ใดเลขเด้อ
เรามีพนักงานคอยบริการทาให้ท่านฟรีๆเลยนะคะเวลาทาน้ำมันนาคทิพย์
แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่
มันจะรู้สึกร้อนๆเพราะน้ำมันนาคทิพย์มีส่วนผสมของ
แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ดึงมา ดึงมาอีก ขอ
น้ำมัน
แปด
จังหน่อย
ตะเคียน
บวกแปดเป็น
บ่ได้เลยขอ
น้ำมัน
สิบหก
ขอขอหลายๆเลย
ตะเคียนมีส่วนจะไปขยายเส้นคลายกล้ามเนื้อทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกอาการปวดเมื่อยจะทุเลาเบาบางลง ร่างกายก็จะโปร่งโล่งเบาลงไปเรื่อยๆเชิญเลยนะคะ
ข้างล่างงวดที่แล้วออก
ไม่ผิดหวัง บางคนปวดจนเดินไม่ไหว
ดึงมาดึงมาไกลๆ